สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Double D วันนี้เราอยู่ที่ River City เราจะมาดู นิทรรศการ Snoopy กันนะคะ อยู่นะ อยู่ชั้น1กับชั้น2กำลังจะไปแล้วนะคะ ได้ลูกโป่งด้วย
อ่าไป
ไป คนละอัน
เอาให้พี่เขาเลย ไป
อยู่ในบ้านมา ว้าวดูห้องนะคะ คือตอนนั้นน่ะเข้ามาตรงนั้นน่ะมันมีประตูแล้วก็เข้ามาตรงนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเราก็จะมีประตูอีก
โอ้โห
การ์ตูน การ์ตูนอยู่ พอเราเดินมาจากห้องไหนก็เป็นห้องนี้ แล้วมันก็มีประตูอีก
โอ้
ตอนแรกๆสนูปปี้ยังเป็นหมาเดินสี่ขาอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้เขากลายเป็นเดินสองขาแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเดินสองขา นี่กลายเป็นเดินสองขาจาก
อืม
นี่เลยเริ่มเดินสองขา ห้องนิทรรศการนี้มีการ์ตูนสนูปปี้เยอะมาก มีตั้งแต่ยุคแรกๆเลย ไปดูกันห้องต่อไป ค่ะ นี่คือห้องต่อไป มีมังกรแล้วก็มีสนูปปี้ด้วยกับ โอ้ มีบูสต็อกด้วย เขาคาบบอลอยู่ด้วย ห้องนี้คือต้องระวังแตกมากๆเลย มีแต่ของมากเลย สวยอะค่ะ ห้องนี้เป็นศิลปินไทยที่เขามาสร้างเป็น อย่างแบบตัวละครอื่นๆด้วย มีเปียโนด้วยนะ
อืม
น่ารักมากรูปนั้นอ่ะ ดูสิ น่ารักแบบน่ารักเลยอ่ะ แก้วคิ้ว ใช่หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม เอาไม่ใช่มา อันนี้คือเป็นห้องอวกาศสนูปปี้แล้วดูสิเป็นวางสนูปปี้ แล้วก็เป็นประกาศนียบัตรแล้วก็เป็นธงสนูปปี้อีกด้วยนะ
อืม Snoopy นี่อยู่ไปทั่วโลกนอกโลกก็ไปเนาะ
นาซาเลยนะมันบอกป้ายอยู่ ดูสิคะ ห้องนี้คือเจ๋งมาก พวกคนดู เราอยู่ในอวกาศ ทุกคนดูดิ โอ้ปวดหัวนะเข้าไปได้
ได้ นี่เขาให้เอา สีเทียนนะเขียนบนกระดานได้ไงดารินเขียนอะไรก็ได้
ไม่มีที่เลยอะ
มีที่เยอะเลยตรงนู้นน่ะ
ว่าสนูปี้ต้อง
ตรงนี้ก็มีที่ข้างล่าง เออ ข้างล่างๆลงไปข้างล่างก็มีอีก
โอ้ โกโก้ธรรมดาอยู่ในไหน โกโก้ธรรมดาอยู่ไหน
ธรรมดาหนูอยู่นี่
เข้าได้ไหม
ก็ขอถ่ายรูปนะนี่ขอถ่ายรูปก่อน
เข้าไปเลย
เอาถามพี่เขาให้อันนี้มันน้ำล้าง
ไม่ ไม่อยากทำ
ระบายเลย ลายของใคร
มันเปียกอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ระบายเล่นลูกอย่างนั้นระบาย
โอ้ยเจ๊เจ๊ใครอยากเจ๊ทำไมอ่ะ
ใช่ถ้ามันทำรีวิวต้องห้ามอายกล้องนะ
เอาไว้ค่ะ
ผิดก็ไม่เป็นไรลูก ให้ใครกิน ไม่มินเอาลิ้นตัวเองอะเลียลูก เพราะมันกินได้
น้ำตาลคืออะไรผสมอะไรอ่ะ
มีทำ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ดอกไม้ อันนี้ก้อนเมฆ อันนี้ดาวสวยๆอันนี้ หัวใจ อันนี้ต้นมะพร้าว แล้วอันนี้อะไร
อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
อะไรไม่รู้
อะไรที่มันส่องแสงอะ
พระอาทิตย์โอ้โหตายละ
อาทิตย์ อะไรนะที่มันส่องแสง
แล้วก็ทะเล แล้วก็ทะเลแต่ยังไม่เสร็จนะ
อ้าวยังไม่เสร็จอ้าว
ต้องใช้สีขาวกับขาวผสมแล้วอะ
อ้าวอีก็ขายแล้วนะ
เปลี่ยนหน้าแล้วค่ะ
นะ
สวยไหมล่ะ
อยู่ดีๆก็เปลี่ยนหน้าอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่
เอาแล้วเว้ย
อุ้ยนี่เนี่ยอีไข่ซอส แต่มีแค่รูปหน้าหมอม้ากับหน้าอีนะ